เช้าวันเสาร์ตื่นขึ้นก็พากันทำความสะอาด กวาดบ้านถูบ้าน เก่งกวาดบ้าน พี่หญิงก็เป็นคนเก็บของขึ้นนั่นขึ้นนี่ โต๊ะหนังสือเจ้าของ เก็บไปเก็บมาก็โซ แม่ แม่ เฮาเฮ็ดแบบนี้ทุกมื้อก็ดีเดะเนาะ มันสิบ่ได้รก มันสิได้สะอาด ว่าซั้นว่า พี่หญิงว่า แม่ก็เลยว่า โอ้ย คันเฮ็ดให้มันได้แหน่ลูก เฮ็ดให้มันได้แหน่ อย่ามีแต่เว้าหลาย พากันทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปอาบน้ำ ไปส่งพี่หญิงเรียนพิเศษ ส่วนเก่งก็นี่จ้า มาเรียนเย็บผ้าคือเก่า จากเที่ยงถึง 4 โมงแลงทุกวันเสาร์อาทิตย์เนาะจ้ะ บัดนี้เย็บไปเย็บมา นึ่งบักอึให้นางกิน คุณครูตุ้มว่า ฉันเมื่อย ฉันเมื่อย ฉันเฮ็ดงานหมดมื้อหมดคืน เพิ่งเสร็จตอน 4 โมงเช้า งานด่วนอีกแล้ว งานด่วนอีกแล้ว ว่าซั้นว่า ฉันบ่เฮ็ดงานเด้อมื้อนี้ เธอเฮ็ดโลด ฉันสิตำบักหุ่ง ว่าซั้น เออ อยากกินก็ตำกินตั่ว มาตำโลด บ่ต้องรอฮอดบ่าย 2 ดอก ตำตอนนี้ล่ะ ว่าซั้น ไปฮอดก็เฮ็ดแนวกินเลยจ้า บัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เลยว่า เอ้า มันสิยากอิหยังประสาตำบักหุ่ง ก็เอาพริกลงไปก็ตำ ตำ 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 เอาผงชูรสใส่ น้ำตาลใส่ ปลาร้าใส่ บักนาว บักเขือเทศใส่ก็แล้วหั้นตั่ว บัดนี้ตำไปตำมาก็นั่งโสกัน ป๊าด อีอันสาวพรแหม คือเก่งคักเก่งแน่แท้ มีโลกห้าใบหกใบ ว่าซั้นล่ะวะ ฮ้องหาห้าใบหกใบอยู่ โลกเขาว่าซั้น บัดเจ้าของคือบ่มีจักอันใบ ว่าซั้นว่า ฮ้องหาไสก็บ่เห็น ว่าซั้นว่า พากันโสกัน พากันงึดสาวพรว่าสาวพรเก่ง บัดนี้นั่งโสกันไปนั่งโสมา เทิงตำบักหุ่งเทิงโสไป เฮาต้องหาเวลาไปเที่ยวเด้ เฮาสิมาเฮ็ดแต่งานแบบนี้บ่ได้แล้ว ว่าซั้น อายุเฮาก็หลายแล้ว เฮาต้องหาเวลาไปเที่ยวอย่างน้อยอะ 3 เดือนเทื่อหนึ่งก็ดีคือกัน อันนี้เฮ็ดงานแต่เช้าฮอดค่ำ จักว่าเฮ็ดคักเฮ็ดแน่ คันแม่นเก็บเงินไว้แม่นรวยแล้ว ว่าซั้นว่า พากันว่า บัดนี้เงินก็ใช้ดีดี สิ้นเดือนมาจักว่าจ่ายค่าหยังแหน่ จ่ายค่านั่นค่านี่ แต่ค่าน้ำค่าไฟ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่สุดยอดอีหลีจ้า หาเงินผู้เดียวนี่ โอ้ย จักว่าแล่นตำไสแหน่ เดี๋ยวก็ค่าน้ำค่าไฟ ค่านั่นค่านี่อยู่นี่ แล้วบ่เป็น แต่ว่าเงินก็หาคักคือกัน งานเฮ็ดคักคือกัน แต่ว่าเงินมันเป็นหยังคือบ่ยัง คันว่าไปเที่ยวก็บ่ได้ไปเที่ยวนะ คันว่าซื้อหยังกินก็บ่ได้ซื้อกินหลาย จักว่าจ่ายค่าหยังแหน่ งึดเจ้าของอยู่ บัดนี้กลับมาเรื่องตำบักหุ่งของเฮาบาดนี้ ตำบักหุ่งเสร็จแล้วก็เอาเครื่องเคียงด้วยข้าวปุ้น แคบหมู หอยเชอรี่ แล้วก็ผักกระเฉดที่เก่งปอกไว้ นี่จ้ะ ผักกระเฉดก็ใส่แล้วก็โรยลงไป โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก บัดนี้ก็เลยว่า อย่าพา อย่าพา เธอลองกินเบิ่งดูแซ่บบ่ นางก็ว่า โอเค โอเค ว่าซั้น อุ้ย คำบักใหญ่ แซ่บคัก แซ่บคัก นางว่า อยากคักอยากแน่ มื้อนี้สิกินอยู่หมดมื้อ ว่าซั้น ตำบักหุ่งถาดใหญ่ๆ นี่กินสองคนหมด เอางึดบ่ แซ่บคักแซ่บแน่ เอาใหม่ เอาใหม่ รูปว่าหั้นบ่งาม ว่าซั้น เอารูปนี้ ว่าซั้น ก็เลยให้ถ่ายใหม่ แล้วก็ตบท้ายด้วยฟักทองนึ่ง โอ้ย เทิงหวานเทิงมัน